สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดของช่องนัทปิ่นโตครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาล่าท้าผีกันที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง เขาเล่ากันว่าที่นี่เนี่ยมีเรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้น มีคนตาย มีเสียงกรีดร้องในยามค่ำคืน และในฐานะที่ผมเนี่ยชอบเล่นเกมผีมาก มีเหรอครับจะพลาด ผมก็ต้องพาคุณมาลองสัมผัสกันดูสิครับ แฟนๆทั้งหลาย ที่สำคัญนะ เรามีสิ่งที่ยอดเยี่ยมจะมาบอกทุกคนด้วยก่อนที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลแห่งนี้กัน วันนี้ผมขอเสนอบอร์ดเกมใหม่ล่าสุดของผมเองครับ Dead Invitation by Nutpinto นี่คือบอร์ดเกมสยองขวัญแนวหนีตายเอาชีวิตรอดจากฆาตกรโรคจิตที่พี่เป็นคนคิดและผลิตเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นของ limited มากๆ คนที่แบบว่าเล่นเกมผีอย่างช่ำชองอย่างพี่ได้มาสร้างเกมบอร์ดเกมขึ้นมารับรองว่าโดนใจ คนที่ชอบเกมแนวนี้อย่างแน่นอน เล่นกับเพื่อนได้ ห้าถึงแปด คน บรรยากาศการเล่นตึงเปรี้ยเปรี้ยมีการหักหลัง มีความหวาดระแวงนะฮะ มีเรื่องของการหลอกลวง และมีไล่ฆ่ากันด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับบรรยากาศเหมือนอยู่ในหนังสยองขวัญอย่างแน่นอนครับ บอร์ดเกมนี้นะ Dead Invitation เปิด pre-order ถึงแค่สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้น เพราะว่าพี่ผลิตจำนวนจำกัดครับ ผลิตแบบงานเกมอินดี้เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นนะ ใครอยากได้ไว้ในครอบครอง อยากเก็บสะสมไว้ หรืออยากจะไปเล่นกับเพื่อน สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม ถึงแค่สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้น พลาดแล้วพลาดเลยนะครับผม และนั่นก็คือสินค้าที่พี่อยากจะขายคุณ แต่ตอนนี้ได้เวลาบุกเข้าไปในโรงพยาบาลแห่งนี้แล้วละครับ ถ้าพร้อมแล้ว ตามผมมาฮะ ไปดูว่าโรงพยาบาลนี้มันมีอะไรกันแน่
Fuck me. This is just the absolute worst shithole you could find.
ชิบหายแล้ว ภาษาเหี้ยวะเนี่
Well, I could have found a worse one, but we'd have to go to your motherland for that.
ย
<laughs>
Right.
Come on, Slava, it's just one night, and then we'll get renewed for another season.
Or not.
We're fucking better. Give it your all and don't fuck up this, okay?
Yeah, yeah.
I need you to emote hard and give me the juiciest shots you can find, you hear? The show is on the line.
Yeah, I got it.
Yeah, well, this time I have really outdone myself. I trust you have your stomach full.
Screw you!
ยาโลสลาฟกับจอห์น
<laughs> Oh, and uh, just so you know, all the needles are authentic. They are not props.
Fuck me. I'm getting infected here, aren't I?
Fuck me.
That would definitely boost our ratings. <laughs>
<laughs> Dickhead.
Hey,
Dickhead
I'm not just any old dickhead.
ผมแปลออกนะคำนี้
I'm your favorite dickhead.
แต่กูเป็น dickhead อันโปรดของมึงเลยนะ
Alright, I really gotta go now. Hope you make it through the night and emerge with some mind-blowing footage.
I'll try.
โอเคเอาบุตไร
We believe in you, Rachel and I. She's talking about you all the time, Slava. And it's nothing but praise.
Rachel?
เรเชล
Alright, I'm out. I'm running way late. Have a good shoot. Bye.
นี่เป็นเรื่องราวนะครับของคนที่ ชื่อจอห์น
С каких это пор они с Рэйчел общаются?
และยาโลสลาฟตัวละครชื่อยาโลสลาฟครับเป็นชาวรัสเซียเป็นตากล้องครับแล้วก็คุยกับจอห์นพูดถึงค่ำคืนนี้แหละครับบอกให้มาถ่ายรายการสยองขวัญครับต้องการ footage ดีๆเพื่อเอาไปออกอากาศตอนนี้มันใกล้ถึงเส้นตายแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องเอา footage มาให้ได้เลยครับแล้วก็มีการพูดถึงผู้หญิงชื่อเรเชลด้วยจอห์นบอกเนี่ยเรเชลเนี่ยพูดถึงนายตลอดเลยนะยาโรสลาฟเธอชื่นชมนายมากเพราะฉะนั้นคืนนี้นายถ่ายงานให้ได้ดีๆนะแต่ยาโรสลาฟก็บอกว่าโหมันไปคุยกันตอนไหนวะแม่งเอ้ยอาจจะเป็นเรื่องชู้สาวนิดๆหน่อยๆแต่ว่าประเด็นคืออีตานี่พูดภาษารัสเซียมากูฟังไม่รู้เรื่องนะครับแต่ตอนนี้ครับเราอยู่ที่หน้างานแล้วครับเพราะฉะนั้นเพื่อนคาดหวังในตัวเรารายการก็รอออกอากาศอยู่แล้วขยับกล้องนิดนึงให้เห็นครับว่ามีความเป็นแบบ cameraman อยู่ฮะ เรา มาสำรวจ สถานที่แห่งนี้กันเลยครับว่ากันว่าเป็นโรงพยาบาล จิตเวชนะฮะ แสงเงาภาพ ทุกอย่างดูสมจริงไปหมด เรามาตามหา footage สยองขวัญในค่ำคืนนี้ กันเถอะครับผมตามผมมาครับ ผมจะเป็นคนรัสเซียให้ เอเรงนะ เปิดประตู โอ้โห สิ่งที่ต้องชมอย่างแรก ต้องบอกว่าดีเคสไม่ใช่ต้องบอกว่า เสียง ภาพแน่นมาก
Так, пора начинать.
เอาละได้เวลาถ่ายแล้ว
М-м-м. Кадры посочнее.
เสียงเหี้ยวะ
Были бы они еще тут. Ладно, попробую начать у окна, а дальше посмотрим.
ถ้าฉันหาผีจริงๆไม่เจอ สงสัยต้อง ลองเริ่มถ่ายจากหน้าต่างนี่ดูละมั้งลองแกล้งกระแทกมันแรงๆให้มันเหมือนผีอะไรอย่างเงี้ย หน้าต่าง มีเสียงนกว่ะ นกกุ๊กกู้อ่ะนี่อะไรวะ
Hello again, товарищи! I am Ivan Лайтов, and today I am in...
สวัสดีผมชื่ออีวานไลตอฟ
<sighs> Блять, как же это заебало.
วันนี้ผมจะมาโอ้ย
Ладно, еще раз.
ไม่เอาดีกว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขออีกเทคนึงมา เหมือนผมเลยอะจะอัดคลิปต้องทำเงี้ย
Hello again, товарищи!
สวัสดีตาวริชี
I am Ivan Лайтов, and today we are visiting another wonderfully gloomy place in beautiful Oregon,
ผมคืออีวานไล ตอฟ วันนี้ เรา พาคุณมายังสถานที่ที่น่ากลัวอีกที่หนึ่ง
the Saint Thomas Asylum.
อยู่แถวโอเรกอน ที่นี่คือสถาบัน
These walls
เซนต์โทมัสแอสไซลัม
have witnessed unimaginable suffering, and there are still secrets to be discovered here.
ดูเหมือนกำแพงนี่ จะมีเรื่องราวมากมาย
Tonight, I will stay here on my own,
รอให้เรา ค้นพบอยู่ คืนนี้ผมจะอยู่ที่นี่คนเดียว
locked up and alone.
ขังตัวเองไว้ เพียงลำพัง
So how about it?
อย่างนี้เป็นยังไงล่ะ
Is everyone ready?
ทุกคนพร้อมไหม
Then it's lights off,
ถ้างั้น
fear on!
เรามาปิดไฟแล้วเริ่มความสยองขวัญกันได้เลย นี่คือ มึงพูดกับคนดูอะนะเหมือนแบบเขาพูดกับคนดูเขาอะ ปิดไฟ ปิดไฟดูกันได้เลย หลอนแน่นอน หลอนไหมนะ เสียงเหี้ยอะไรวะ มึงไม่พกไฟฉายเลยเหรอเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ ตอนแรกนึกว่าเสียงนก แต่เริ่มรู้สึกว่าไม่ใช่นกแล้ว
Ну и темень.
อ่า มืดไปหน่อย เปิดไฟบนหัวดิ อ่า ยอดเยี่ยมเลย งั้นกูย้อนกลับไปดูห้องนิดนึง อ๋อ นกพิราบ นี่ไงกุ๊กกู
Oh, hello there. Looks like tonight it's going to be just you and me patrolling these halls, my feathered товарищ. Do you mind if I take a look around? Thank you.
เอาล่ะ ดูเหมือนว่าคืนนี้จะมีแค่แกกับฉันที่จะลาดตระเวนอยู่ที่นี่นะเจ้านกน้อย จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอเดินเล่นสักหน่อย คุยกับนกพิราบได้ด้วยเฮีย มึงนี่ โอ้แต่ภาพดีมากเลยนะครับ จริง งานภาพต้องชมงานเสียงก็โอเค ก่อนจะเข้าประตูนี้ผม เดินฉลับมาที่ห้องหมายเลขสามสิบหก ประตูล็อกครับ คุณผู้ชมครับ อุ้ย เฮีย
Сука! <laughs>
เฮียเกือบตาย
That goddamn crow almost killed me!
ตกใจ เฮียอีกาบ้านนี่เกือบฆ่าฉันแล้ว
Damn! <laughs> You son of a... Get out!
ออกไป
Нахуй!
ไอ้หน้าหุย ออกไป อีกาครับ ทำไมอีกาสีขาวอะ กาเผือกเหรอ อีหน้าหุย หน้าหุยนี่เป็นคำด่าเหรอหรือยังไง เจอกาขาวอะ เอกสารอะไรเต็มไปหมด แล้วข้างนอกมีเสียงก็ก็แก๊กแก๊กเหมือนแบบ คือผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะ มันให้รายละเอียดของเสียงดีมากครับ อย่างเช่น การที่เราแบบหมุนหน้า มันมีเสียงเว้ย เห็นป่ะ เหมือนเสียงกล้อง กล้องโกโปรเวลามันบิดโดนอะไรเงี้ย เออ เจ๋งอะ ต้องย้อนกลับไปเข้าห้อง ห้องไหนนะ ห้องนู้นดิ
And here we have... Uh,
แล้วเราก็ได้เจอกับความว่างเปล่า
nothing.
มีถังออกซิเจน ไอ้เหี้ย
Did you see that? Did you see?
คุณ คุณ คุณเห็นนั่นหรือ เปล่า
The door has opened
ประตู
all by itself.
เปิดเอง
Let's investigate.
เข้าไปดูกันเลย ไอ้สัตว์แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ไม่ ไม่ ไม่น่าตื่นเต้นนะ กูบอกไว้ก่อน อะไรวะเนี่ย
Nobody here. But
ไม่มีใคร อยู่ที่นี่
we might find something that could lead us to the ghosts in here.
แต่เรา อาจจะเจออะไรบาง อย่าง ที่อาจจะเป็นเบาะแสของผีก็ได้ครับ เราลองมาสำรวจด้วยไฟอัลตราไวโอเลตกันดีกว่า นี่ให้อารมณ์เหมือนแบบ เกมล่าท้าผีแต่ว่ามีความแบบเรียวกว่าแล้วก็มีเนื้อเรื่องนะครับ เอารังสี ยู วี ส่องไป อะไรวะเนี่ย เลือดเหรอ
Do you think this could be one of those hospitals?
คุณคิดว่านี่อาจจะเป็น หนึ่งในโรง
The ones that, uh,
พยาบาลพวกนั้นหรือ เปล่า
you know, abuse their patients?
โรงพยาบาลที่ทรมานคนไข้ของตัวเองอะไรพวกนี้
Блядь. I read about this one guy in Arizona. He was a nurse and rapist that was just...
ผมเคย อ่านเรื่องนี้เกี่ยวกับ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในอาริโซนา
пиздец.
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นนางเขาเป็นพยาบาล
Those poor, unfortunate souls.
เขาทรมานคนไข้ตัวเอง คนเหล่านั้นน่าสงสารมาก นี่เป็นโรงพยาบาลแห่งนั้นหรือเปล่าครับ มีคราบเลือดอยู่บนเตียง โรงพยาบาลที่เอาคนแบบป่วยทางจิตมาทรมานต่อมาทดลองมาอะไรเงี้ย แล้วถ้าเราไม่ใช้แสง ยู วี เราจะไม่มองมองไม่เห็นอะไรพวกนี้ใช่ไหม นี่มึงถ่ายด้วย ไอ เอส โอ ร้อยจริงเหรอวะ ไอ เอส โอ ร้อยนี่มืดมากนะครับ จริงๆ ถ้าถ่ายในที่มืดต้อง ไอ เอส โอ สัก สักพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ขึ้นไป เราเดินมาถึงประตูถัดไปแล้วฮะ เปิดไฟ ยู วี ไปด้วยเหี้ยอะไรวะ กูเดินเตะกระป๋องเหรอ เฮ้ย
It won't budge.
เปิดไม่ออกเลยอ่ะ
I sure could use a good Soviet primer right now. Place your bets now, товарищи. Will I find one here or not?
คนดูทั้งหลายถึงเวลาใช้พลังของชาวโซเวียตแล้ว เราต้องตามหามันให้เจอ ดูซิว่าเราจะเจอไหมมาพนันกันดีกว่า หาอะไรวะ หาชะแลงเหรอ หาอะไรอะ หาทางไปเหรอ เสียงแม่ง ไอ้นกหน้าหุย ไม่แน่ใจว่ามันให้หาทางไปหรือว่าให้หา ผมเดินมองต่ำๆคือผมก้มหาของอยู่นะครับทุกคน ปิด ยู วี ดิ นั่นป่ะ อือ
Well, this is no Soviet primer, but it will do.
นี่ไง ล่ะ
As you might have noticed, товарищи,
คนดูทั้งหลาย
the Saint Thomas Asylum is in a somewhat sorry state. It was shut down in nineteen eighty-eight in the wake of a corruption scandal.
ที่นี่ ถูกปิดใน ปีหนึ่งเก้าแปดแปด
Chief Medical Officer Isaac Goldman and his underlings
ดูเหมือนหัวหน้าแพทย์ที่นี่ไอ
were fencing drugs and pharmaceuticals, stuffing their pockets with ill-gotten dollars.
แซคโกแมน จะมีการคอร์รัปชันเกี่ยวกับการยาใช้ยาบางอย่าง
Eventually, the entire Saint Thomas staff was under investigation,
ทำให้พนักงาน ทั้งหมดสตาฟ
so the patients were transferred to other facilities.
ทั้งหมดของโรงพยาบาลแห่งนี้ถูกสืบสวน
Saint Thomas was temporarily shuttered, but
ที่นี่ก็เลยถูกปิด แต่ถึงอย่าง นั้น
as they say back in the motherland, нет ничего более постоянного, чем временное. Да.
บางทีอาจจะมีบางอย่างหลงเหลืออยู่ที่นี่ครับ คือที่เนี่ยเคยถูกปิดไปเว้ย เนื่องจากมีเหตุการณ์แบบ ข่าวลือบางอย่างว่าไอเจ้าของสถาบันที่เนี่ยแม่ง ไม่แน่ใจว่าทดลองยาหรือลักลอบขนยากับคนไข้สักอย่างอะนะ ฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่า นั่นแหละครับทำให้ที่นี่ถูกปิดตัวลงไป แต่ก็เชื่อว่ามีบางอย่างยังหลงเหลืออยู่ที่นี่ อะไรบางอย่าง ความลับบางอย่าง หรือเศษซากของการทดลองนั่น ความลับที่ดำมืด เอาท่องัดเข้าไปครับ What เสียงอะไรเหรอ เขาก็ไม่ได้อยากให้เข้าอะนะ เราก็ฝ่าเข้าไปอะนะ นี่น่าจะเป็น ห้องที่มีการทดลอง มีเตียง มีเข็มฉีดยา มีคนมาเล่นยานะเนี่ย สภาพนี้คือมีคนมาใช้ที่นี่กบดานนะครับ
Oh, this appears to be the lounge zone.
เหมือนจะเป็นเลาส์เลยตรงนี้
<laughs> But I think I'll pass.
เออแต่ผมขอผ่านดีกว่า
Блять, как бы реально не подцепить чего.
แม่งเอ้ย หวัง ว่ากูจะไม่ติด
Эх, хотел же берца надеть.
เชื้ออะไรที่นี่นะเนี่ย กูเดินขึ้นโต๊ะเลยเหรอเนี่ย บางทีก็เถื่อนไปนะ เราเดินเข้าไปต่อนะครับ เรายังไม่ ไม่เจออะไรที่ทำให้เราแบบขนลุกได้นะ ตอนนี้นะ เฮ้ยเหี้ย พ่อมึง อุ้ย เอ้า เหี้ยเนี่ย มือไปโดนอะไรไม่รู้ หลุด หลุดเลย แต่ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะ โทษที คือหลายคนน่ะ ชอบหาว่าพี่ over acting พี่ไม่ได้ over acting เลยครับ คือพี่บอกตรงๆ เวลาพี่เล่นเกมพี่ใส่หูฟัง พี่เปิดดังมากครับ น้องๆอาจจะได้ยินไม่เท่าพี่ พี่เบาเสียงในโปรแกรมให้ แต่พี่ได้ยินเต็มๆ แล้วพี่ต้องเปิดเต็ม เพราะว่าพี่ต้องการจะบิวตัวเองให้อินที่สุด เพราะฉะนั้น พี่ตกใจจริงครับ ถ้าพี่ไม่ตกใจจริง พี่ไม่กดคีย์บอร์ดลั่นขนาดนี้ เออ ไปต่อนะ แล้วตกลงเมื่อกี้มันคืออะไรวะเนี่ย โทรศัพท์เข้าอ่ะ ฮัลโหล
Hi.
เรเชลอ่ะ
Hello.
Just checking up on you.
โทรมาเช็คเธอน่ะ
I'm just getting started,
โอ้ ฉันเพิ่งเริ่มถ่าย น่ะ
and I already wish I brought a hazmat suit.
แล้วก็ เริ่มได้อะไรบางอย่างมาแล้วด้วย
<laughs> I'm serious. This place looks like you can get hepatitis if you just stare at the walls long enough.
ที่ นี่เนี่ย
It can't be that bad.
อาจจะทำให้เธอเป็นบ้าได้เลย นะ แค่มองกำแพงเฉยๆ
That's what I was telling myself two hours ago.
Are you sure you can make it through the night?
เธอแน่ใจนะว่าเธอจะผ่านคืนนี้ไป
John made sure that I will stay here all night.
ได้อะ จอห์นเนี่ยเขาบังคับให้ฉันอยู่ที่นี่นะสิเขาขังฉันไว้ทั้งคืน
He locked me in. So yeah, that's how that is.
เลย
Oh, how thoughtful of them. <laughs>
เขานี่ช่างคิดจริงๆ
Sure is.
นี่
Hey, uh, are you home tonight?
คืนนี้เธออยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะ
Um, no.
อ๋อ ไม่
I'm actually going out with Megan.
พอดีฉันจะออกไปกับเมแกน
Megan? I thought you don't talk to her anymore.
เมแกน เอ้าไหนบอกว่าไม่คุย กันแล้วไม่ใช่เหรอ
So did I, but here I am.
ก็ใช่แหละ แต่ฉันก็มาอยู่กับ
Um, look, I really gotta go now.
เขาแล้วตอนนี้ ฉันต้องไปแล้วนะ
Got it. Have fun.
โอเคขอให้สนุกแล้วกันนะ
We will. See you, Yarrick.
ไว้เจอกันนะยาริก
Love
เออรักคุณโอ้วางซะแล้วยังไม่ทันบอกรักเลยโถ่เอ้ยมีสาวโทรมาหาซะด้วยครับทำงานก่อนนัดมีสมาธิหน่อยเดี๋ยวก็มือลั่นคีย์บอร์ดหลุดอีกทางตันมะเนี่ยนี่เป็นกระจกไหนดูดิไม่มีอะไรนะข้างนอกโอเคโอ้ลึกนะเนี่ยครับ
you. Hmm, it's so gloomy in here.
ข้างในนี่มืดเหลือเกิน
Well, товарищи,
คนดูทั้งหลาย
now is the time to tell you why I came to this asylum
ตอนนี้ก็ได้เวลา ที่จะบอกทุกคนแล้ว ว่าฉันมาที่นี่ทำไม
of all places.
ทั้งๆที่มีที่มากมาย
You see, over the last thirty years,
รู้ไหมว่าตลอดสามสิบปี ที่ผ่านมา
people have been disappearing in this hospital.
มีคนหายตัวไปที่โรงพยาบาลนี้
Dozens of them,
มากมาย
maybe even hundreds.
อาจจะมากถึงร้อยคนเลยทีเดียว
Official reports will not tell you anything about that,
ทางการ ไม่ยอมบอกอะไร ที่ทั้งนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้
because most of those people were hobos and junkies.
เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวก
But locals say
คนข้างถนน
that Saint Thomas Hospital has consumed them.
แต่คนในท้องถิ่นเนี่ยบอกว่า โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยดูดกลืนพวกเขา
Tonight,
เข้าไป
I will tell you three stories that are unlike many others, independently verified and made a lot of noise in Oregon back in the day.
คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องให้คุณ ฟังสามเรื่อง เป็นเรื่อง ที่มีการยืนยันมาแล้ว
There are three places in this asylum that play a major role in those stories,
มีสถาน ที่สามที่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ที่มี บทบาทสำคัญเกี่ยวกับ
and I will visit them all.
เรื่องพวกนี้ และผมจะไปหา มันทั้งหมด
I will try to contact the spirits of the missing people in those locations.
ผมจะพยายามติดต่อวิญญาณผู้คนที่หายไปตาม
I don't know if I can do it, товарищи,
สถานที่เหล่านี้ ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่า คนดูทั้งหลาย
but I have a good feeling about this.
แต่ผมรู้สึกดีนะผมว่าน่าจะน่าจะโอเคสรุปก็คือที่นี่มีคนหายไปเป็นร้อยแล้วแบบว่าอารมณ์เหมือน เขาก็จะเล่าเรื่องให้เราฟังระหว่างที่เขาแบบเดินไปด้วยนะ เพราะเขาทำรายการอยู่เนาะเขาบอกว่าที่เนี่ยมีสามสถานที่ที่มีเรื่องราวน่ากลัวเกิดขึ้น แล้วตัวเราก็จะไปพยายามไปทำไปทำพิธีอะไรบางอย่างเพื่อติดต่อคนตายตามสถานที่สามที่ในในโรงพยาบาลแห่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาดูกันว่าที่แรกคือที่ไหน แต่มันเป็นแค่ demo นะ ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ นี่เป็นห้องคนไข้แหละ ลองส่องอินฟราเรดดูไหม ประตูปิดแบบนี้เลยเหรอ ประตูบั๊ก เราส่องอินฟราเรดทุกห้องว่ะ เผื่อมีเรื่อง ไม่มีนะครับ ผมก็ค่อยส่องไปเรื่อยๆนะ ผมพยายามให้คุณเมากล้องนะครับ พยายามเดินหมุนกล้องช้าๆให้ ไม่เจออะไรอ่ะ ต้องไปถึงที่แรกก่อนป่ะ Help
What the...
นั่นมัน
Whoa.
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
That was... Пиздец. That what it was, товарищи.
เหมือนมีคนขอความช่วยเหลือ
Do you think someone lived here?
แต่ว่ามีใครบางคนอยู่ที่นี่หรือเปล่านะ
Phew. How long do you think this guy stayed here?
เราคิดว่าคนที่อยู่ที่นี่อยู่มานานแค่ไหนแล้ว
One,
หนึ่ง
two...
สอง
Ah,
ว้า
screw it. I'll count it.
ช่างมันเถอะ
I get to editing.
มีคนเขียนขอความช่วยเหลือด้วย แล้วมีคนบอกว่า keep out นะครับ อย่าเปิดนะ แบบ อย่ายุ่งอะไรเงี้ย อยู่ให้ห่างห้องนี้ไว้ว่ะ แต่เรามาถ่ายรายการล่าท้าผีอ่ะ keep out ไม่ได้หรอกว่ะ
Oh,
อ๋อดูเหมือนว่าห้องนี้จะเป็นห้อง
this word is special.
พิเศษ
Do not worry, товарищи.
แต่ไม่ต้องห่วง
We will take a closer look at it.
พวกเรา จะมองมัน
But not right now.
ใกล้ๆเลยล่ะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ จะเข้าไปดูมันแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ว่ะ ปิดอินฟราเรดก่อน วอร์ดพิเศษครับเมื่อกี้ ถึงขั้นเขียนไว้หน้าห้องเลยว่า อยู่ให้ห่างครับ
It happened in the summer of ninety-six in a small town not far from here,
มันเกิด ขึ้นในฤดูร้อนของปีหก เก้า ในเมืองเล็กๆ
called Greywood.
ที่ไม่ห่างไกลจากที่นี่ชื่อเมืองว่าเกรวูด
Two twins, Stan and Max,
เด็กฝาแฝดส แตนกับแม็กซ์
went out for a walk one Sunday morning.
ออกไปเดินเล่นในเช้าวันอาทิตย์
Perfectly normal for two ten-year-old boys.
เป็นเรื่องปกติ ของเด็ก
But They never came back.
สิบขวบสองคนแต่พวกเขาไม่เคยกลับมา
The whole town went out to look for them.
เลย คนทั้งเมืองออกตามหาพวกเขา
They were looking for weeks, combing the area inch by inch,
เป็นสัปดาห์ ตา มหาทุกตารางนิ้ว
but they never found anything.
แต่ก็ไม่เคยเจออะไรเลย
Until one day,
จนกระทั่งวัน หนึ่ง
a girl came to the mother of two missing boys.
มีเด็กสาวคนหนึ่งมาหาแม่ ของเด็กชายที่หายไป
Girl's name was Lisa.
เด็กคนนั้น ชื่อลิซ่า
She was their neighbor.
เธอเป็นเพื่อนบ้านของพวกเขา
In tears, the girl told the mother
น้ำตาไหลพรากเด็กสาว
that the boys
บอกว่า
haunt her dreams every night. She said that the boys are scared and they want to go home,
เด็กชายเหล่านั้นมาเข้าฝัน เธอทุกคืน เธอเล่าให้ฟังว่าเด็ก ชาย
but they can't find
หวาดกลัวและอยากจะกลับบ้าน มาก
their way out of the abandoned Saint Thomas Asylum.
แต่พวกเขาหาทางออกจากโรงพยาบาลเซนต์โทมัสแอสไซลัมไม่ได้
The townsfolk came to this cursed place,
ชาวเมืองก็ เลยมาที่นี่
and in this very spot they found a cap
และที่นี่เองพวกเขาได้เจอหมวกของ
that belonged
เด็กน้อยนั่น
to one of the missing boys.
หมวกที่เป็นของเด็กน้อยหนึ่งคนใน
Today,
สองคนนั้น
I will look for clues that could help me uncover the mystery of twins' disappearance.
วันนี้ ผมจะลองตามหาเบาะแส ของการหายตัวไปของเด็กสองคนนั้นครับ เอาง่ายๆก็คือเด็กแฝดหายตัวไปในปีหกเก้าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนกระทั่งเพื่อนบ้านเนี่ยที่เป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยมาบอกว่าน้องมาเข้าฝันบอกเออเนี่ยกลัวมากเลยแต่หาทางออกจากที่นี่ไม่ได้ทุกคนเลยมาที่นี่แล้วเจอหมวกน้องแต่ไม่เจอตัวนะครับ กดทีเพื่อหยิบเฮียอะไรขึ้นมาวะเนี่ยมือถือไงเอ๊ะมันมีอะไรแปลกๆห้องน้ำอ่ะนะนี่ห้องน้ำนะครับแล้วเราหยิบมือถือขึ้นมาทำไมหรือกล้องต้องใช้กล้องแบบนี้ส่องเราถึงจะเห็นอ่ะดูอยากรู้ก็ดูรันเอ๊ะตุ๊กตาหมี
Look, товарищи,
นั่นไง
look! This teddy bear
ตุ๊กตา หมีนั่นมันยังอุ่นอยู่
is warm and just so very clear. It is currently the tenth of November. Could this be a spirit? It might be.
ซึ่งนี่เป็นวันที่สิบของ เดือนพฤศจิกายน
I don't know for sure, but let's try talking to it anyway.
ไม่มีทางที่ อากาศจะหนาวเอ้ย ที่อากาศจะอุ่นแบบนี้ผมว่าต้องเป็นวิญญาณของใครสักคนแน่
<coughs> Stan!
สแตน
Max!
แม็กซ์
Hello to you both!
สวัสดีทั้งสองคน
My name is Ivan.
ฉันชื่ออี วานนะ
I came to talk to you.
ฉันมาเพื่อคุยกับ พวกเธอ
If you hear me,
ถ้าเธอได้ยินฉันแล้ว
say something back.
พูดอะไรกลับมาหน่อยสิ
Stan and Max.
สแตนกับแม็กซ์ได้ยินไหม
Что за хуйня?
อะไรวะเนี่ยไฟติดเอง โดเอโด เกมนี้สร้างโดยคนคนเดียวด้วยนะครับ นี่คือ demo นะ คือกักของนะเนี่ย แบบกักของไว้ไม่ให้เราเห็นว่าแบบเป็นยังไง แต่คือโดยส่วนตัวนะครับ ตั้งแต่ที่เล่นมาผมรู้สึก engage นะ รู้สึกว่ามีส่วนร่วมกับเกม แล้วก็รู้สึกว่าเขาเล่าเรื่องได้ดี เล่าเรื่องสนุกอะ่ะ คือมันไม่ใช่แค่การแบบมาล่าท้าผีเฉยๆ แต่มันมีการล่าแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้มันแบบให้คนดูอินไปด้วย เหมือนเราได้แบบฟังเรื่องผีแล้วก็ได้มาตรงหน้างานจริงๆ แล้วก็ได้มาล่าท้าผีจริงๆ แล้วด้วยความที่ภาพมันสวยเนี่ย มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออ สมจริงมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่พี่คิดว่าพี่จะซื้อ ตัวเต็มมาเล่นนะ แล้วก็มองว่า มันน่าจะขายไม่นานนี้มั้ง อีกไม่นานเนี่ย ใช่ไหม สองพันยี่สิบสี่ ก็ปีหน้า แต่สร้างด้วยคนคนเดียวคือเก่งมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนนะ จะชื่นชอบเกมนี้นะครับ คิดเห็นยังไงบอกกันหน่อย อยากดูพี่นัทเล่นตัวเต็มหรือเปล่า แต่คือก็อย่างที่บอกเขากักของไว้ มีอยู่สอง choice คือกักของก็ทำไม่ทัน แต่คือก็สมเป็น demo ครับ คือเป็นน้ำจิ้มให้เรารู้สึกว่าอยาก ถ้าถ้าโผล่มาซะหน่อยอ่ะ น่าจะฟินกว่านี้นะ แบบเออ อย่างน้อยได้เห็นตัวเห็นตนก็แบบว่า นี่มันตัดจบแบบละครไทย แต่ค้างคาไหมค้างคาอยากดูต่อไหมอยากดู เขาคงทำสำเร็จแหละครับ เพราะเราก็อยากดูต่ออยากเล่นต่อจริง นายแน่มากนะ มันก็ไม่ต่างจากเกม Dead Invitation หรอกครับ บอร์ดเกมที่เล่นจบไปครั้งหนึ่งแล้วก็อยากจะเล่นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันมีเรื่องเล่า มีเรื่องราวให้เมาส์กับเพื่อนต่ออย่างยาวนาน อย่างเมามัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมสั่งซื้อกันนะครับ พรีออเดอร์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ หมดเขตพรีออเดอร์สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้น บอร์ดเกม limited แนวสยองขวัญที่พี่นัทสร้างเองเล่นได้ ห้าถึงแปด คน มีติดบ้านไว้รับรองว่าเดือดอย่างแน่นอน <laughs> ไปแล้วครับผม